จาก อี พี ที่แล้วน้องพรรณีฮื้อเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อร้านเจ้า มาถึง อี พี ที่สี่ อี พี นี้ขอตั้งชื่อว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ตั้งแต่ลงคลิปสร้างเริ่มทำแคมปิ้งตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สี่ก็มีเพื่อนๆตักเข้ามามากมายเลยว่าอยากจะให้ทำต่อๆไปแหม คลิปแนวนี้ม่วนดีอยากจะดูไว้เป็นประสบการณ์ในการสร้างหรือทำกิจกรรมธุรกิจนี้ น้องพรรณีเชื่อว่าทุกคนมีความฝันเหมือนกันหมดเจ้า แต่ฝันบางคนอาจจะอยู่แค่ในหัว แต่ถ้าเรามาเริ่มลงมือทำเราก็จะบอกว่ามันจะ work หรือมันบ่ work เจ้า แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาก็คือประสบการณ์ที่เราได้ลงมือทำต่อจากหม้อแล้วที่มีกระโครงล่างสร้างมีกระเสาแล้วก็มีกระไม้ที่มันกำกันอยู่นะเจ้า แล้วก็เป็นช่วงที่พายุเข้าพอดีแล้วน้องก็มีงานซอสามวันที่ต่อกันเจ้าบ่มีไผช่วยป้อก็เลยไปจ้างลูกมือที่เป็นสลาปอที่มีความรู้ด้านการก่อสร้างมา เปิ้นก็เอาวันละสามร้อยหกสิบเป็นลูกมือมาช่วยมุงหลังคา อย่างน้อยก็มีคนมาช่วยกับลอนส่งขึ้นไปให้คนตังบนนะเจ้า ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยภายใน สองถึงสาม วัน ตั้งตอนนี้ไปก็จะเป็นงานด้านตกแต่งนะเจ้าเฮาจะใช้ไม้เก่ามามุงปิดเป็นตัวบ้านนะเจ้าแป่งฝาแต่ละด้านทั้งสี่ด้านเจ้า เอาไว้เป็นด้านข้างล่าง ส่วนตังบนเนี่ยเขาจะมุงด้วยสังกะสีเจ้าสลาเก้าสลาปลายนี่คำมีคำมันกันขนาดเจ้าสลาก็ไปใช่ไผ่ที่ไหนก็คือป้อน้องมณีแล้วก็น้องบัมจ้างปีนะเจ้าเป็นตึงจ้างปีเป็นตึงมือดีดกีตาร์แล้วก็เป็นตึงสลาแป่งเฮือนได้ทุกอย่างนะเจ้าเนอะความสามารถพิเศษรอบด้านเลย สถานะโสดนะเจ้าหัวใจว่างตึงสี่ห้องเจ้า ยอกยอกเซลเล่นกันมาได้เจ้า แต่อันที่โสดนี่โสดแต่เนอะ <laughs> หลังจากที่เอาไม้ติดบางตึงสี่ด้านของร้านแล้วนะเจ้าก็ไปช่วยกันเอาสังกะสีเก่าที่คอกหมูเก่าเจ้าก้อยๆทยอยขนกันมา จะใช้สังกะสีใหม่ก็มาได้มันต้องมีขี้สนิมมันจะต้องเป็นขี้เมี่ยงอย่างน้อยหนึ่งนะเจ้าเพราะว่าเราจะทำเป็นแนววินเทจแล้วทุกคนค่ะก็คือย้อนยุคแบบบักเก่าบักเก่าเลยนะเจ้า ที่สำคัญก็คืออยากจะกระซิบบอกว่าตามงบประมาณนะเจ้าก้อยเนี้ยไปก้อยแปลงไปอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอันก้อยๆสร้างไปกำน้อยกำน้อยเจ้ากู้คนเจ้า แล้วค่างบประมาณทั้งหมดที่ทำไปนะเจ้าเพิ่มคนงานมาจ่ายไปแล้ว หนึ่งพัน บาทก้าไม้อัดกับตึงก้าประตูซื้อมาไว้ สามพันแปดร้อยหกสิบ บาท และยังมีก้าอุปกรณ์บอกว่าจะเป็นบุ้งกี่ขอบกขอจาง ตึงก้าของกินของว่าตึงก้าเครื่องดื่มรวมทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบห้า บาทโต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 เลขงามขนาดเนอร์สาม หก ห้า สาม หก ห้า ห้า หก ปีนอคนเดียวนะเจ้าเนอและถ้าไปดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะเจ้าบางคนก็ว่าน้องพรรณียังบ่บอกนะตกลงเอาชื่ออย่างแต่เจ้าวันวันแคมปิ้งเจ้าพรรณีแคมปิ้งเจ้าหมักใหม่แคมปิ้งหรือว่าย่าใบแคมปิ้งตามที่ทุกคนโหวตช่วยน้องนะเจ้าหกสิบคอมเมนต์ทุกคนค่ะลงความเห็นว่าเอาย่าใบแคมปิ้งเยอะที่สุดได้ไปเลยสาวคนสาวคะแนนเจ้าช่วยน้องตั้งชื่อร้านแล้วนะทุกคนค่ะอย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเนอะวันใดถ้าน้องเปิดร้านแล้วอย่าไปลืมมาอุดหนุนนะเจ้าเนอะโดยเฉพาะคนที่ช่วยตั้งชื่อร้านน้องนะเจ้า ดูคลิปนี้แล้วถ้าทุกคนคิดว่ามันม่วนมันดีมันสร้างสรรค์และมันมีประโยชน์เจ้า อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์มันคอมเมนต์นะเจ้าเนอะมันจะได้เปิดการมองเห็นนักๆนะเจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาตวยพึ่งได้กินไม่ได้กินเพียงตัวเดียวเจ้า ลูกเต้าหลานเหลนปี้น้องป้องปายได้กินตัวกันหมดเจ้า อยากจะฮื้อที่แห่งนี้เป็นจุดนัดพบของทุกคนสำหรับยามราตรีเจ้า